ดูให้ดีรับซื้อแบงค์สิบที่มีตัวหนังสือเขียนด้านล่างแบบนี้ชุดละ หนึ่งหมื่น บาทใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้นะครับดูแค่ตัวหนังสืออย่างเดียว
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรสิบบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรสิบบาทที่บางใบมีตัวหนังสือเขียนด้านล่างพี่ๆจ๋าฟังให้ดีครับพี่ๆท่านใดครับมีแบงค์สิบบาทและมีตัวหนังสือเขียนอยู่ที่ด้านล่างแบบนี้บางใบขายได้ใบละหมื่นนะบางใบขายได้ชุดละ หนึ่งหมื่น บาทครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับมีแบงค์สิบบาทแบบนี้มีอยู่ที่บ้านและเคยเห็นว่ามีตัวหนังสือแบบนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับท่านใดมีแบงค์สิบบาทที่มีตัวหนังสือด้านล่างแบบนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ธินกรครับ FC จากสาทรครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับสวัสดีพี่สมหวังสวัสดีพี่อนงวันครับสวัสดีพี่แก่นสวัสดีพี่มิตร FC จากไต้หวันครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อนใครไลค์ใครแชร์ขอให้รวยนะใครไลค์ใครแชร์ขอให้รวยจ้าสวัสดีพี่เลิศรักครับ มาครับมาครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายฟังให้ดีนะครับใครมีของพวกนี้แล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ครับตามหน้าจอนี่ตรงนี้ add เข้ามาแล้วส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเก่าอะไรก็แล้วแต่มีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้นะครับที่ทุกท่านส่งไลน์หาผมเนี่ยมันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครมีแบงค์สิบและมีตัวหนังสือเขียนอยู่ด้านล่างแบบนี้กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาขอบคุณพี่ธินกรครับแชร์แล้วครับขอบคุณครับสวัสดีพี่รัชพลครับอย่าลืมนะใครมีแบงค์สิบที่มีตัวหนังสือเขียนด้านล่างแบบนี้ชุดละหมื่นผมยินดีรับซื้อครับใครมีกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมา มาครับมาครับพี่ๆจ๋าบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกระเบื้องเครื่องเบญจรงค์นะครับลายคามกาน้ำชาพวกนี้ของพวกนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านครับมีราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านใครมีของพวกนี้เอามาแลกเงินสดได้เลยเอามาแลกเงินสดได้เลยครับบ้านใดมีเครื่องเงินครับเครื่องเงินไม่ว่าจะเป็นพานเงินเป็นขันเงินแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครมีของพวกนี้นำมาแบ่งผมได้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมมีราคาจะตอบกลับทันทีเลยครับมาครับมาครับพี่ๆจ๋าท่านใดครับเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหาที่พักอยู่นะอำเภออู่ทองนะครับผมมีที่พักมาแนะนำนะครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์แบบบ้านๆนะครับโอบล้อมด้วยธรรมชาติที่พักดีอาหารอร่อยบริการเยี่ยมนะครับถ้าท่านบอกว่าดูมาจากเพจแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณที่สี่ลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีตลอดรายการนะครับเดี๋ยวขอฝากผู้สนับสนุนสักนิดครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า เก้าสองสองสอง ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ
อ่าอย่าลืมนะครับใครไปสุพรรณหาที่พักนึกถึงสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์ครับมาเรามาวันนี้เข้าห้องเรียนกันเร็วหน่อยวันนี้เข้าห้องเรียนกันเร็วหน่อยสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อมาครับมาครับวันนี้มีอะไรมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะสิบบาทแบบนี้ใหม่ๆอันละพันครับใหม่ๆอันละ หนึ่งพัน บาทนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับพอพลิกมาอีกหนึ่งด้านเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมซื้อได้เกือบทุกวันฟังให้ดีครับสวัสดีพี่เสกสันติสวัสดีพี่รัชพลสวัสดีพี่อาวุธครับพี่ๆฟังให้ดีนะผมซื้อได้เกือบทุกวันซื้อได้อยู่เป็นประจำนี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบไส้เลื่อนครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะแบบไส้เลื่อนไส้เลื่อนดูตรงไหนนี่ไส้สีเหลืองกินเข้าไปในไส้สีขาวเพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีครับไส้สีเหลืองกินเข้าไปในไส้สีขาวและไส้สีขาวอีกด้านหนึ่งครับ กินเข้ามาในไส้สีเหลืองใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้มีแล้วเห็นแปลกๆแบบนี้อย่านำไปใช้โดยเด็ดขาดครับฟังให้ดีครับอย่านำไปใช้โดยเด็ดขาดสิบบาทท่านจะนำไปใช้ได้แค่สิบบาทแต่ถ้าสังเกตดูตามแบบที่ผมบอกสิบบาทอาจจะ อาจจะขายได้ หนึ่งพัน สิบบาทอาจจะขายได้ห้าร้อยสวัสดีพี่เวียงครับสวัสดีพี่จารุพัฒน์ครับมาครับสิบบาทอาจจะขายได้มากกว่าที่ท่านคิดครับเพื่อนๆพี่ๆดูสังเกตให้ดีนะถ้ามันมีลักษณะที่มันเป็นแบบนี้คือไส้เนี่ยมันเลื่อนออกมาแบบนี้มีราคาทันทีครับฟังให้ดีนะมีราคาทันทีสวัสดีพี่วรพลภัยงามครับมาครับนี่ใครมีเหรียญสิบบาทแล้วไส้เลื่อนแบบนี้เอามาขายผมได้สิบบาทแบบนี้ใหม่ๆอันละพันครับใหม่ๆอันละ หนึ่งพัน บาทใครมีนำมาแลกเงินสดได้เลยใครมีครับนำมาแลกเงินสดได้เลยครับมาครับอันดับต่อไปครับวันนี้เราจะไปเร็วนะอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญห้าสิบตังค์ครับ นี่คือเหรียญห้าสิบสตังค์พระราชพิธีกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาโคตรของโคตรเยอะฟังให้ดีครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาโคตรของโคตรเยอะแต่จะมีบางเหรียญฟังให้ดีนะครับจะมีบางเหรียญที่มันขายได้ห้าสิบตังค์แลกเงินห้าร้อย ห้าสิบสตังค์แลกเงินห้าร้อยบาทครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่คือเหรียญห้าสิบตังค์พระราชพิธีกาญจนาภิเษกแบบพระเศียรกลับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับทุกท่านดูนะถ้าหยิบเหรียญห้าสิบตังค์ขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ เห็นไหมครับนี่คือเหรียญห้าสิบตังค์กาญจนาภิเษกแบบพระเศียรกลับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับว่าเหรียญห้าสิบตังค์กาญจนาเหรียญนี้ที่ขายได้ต้องเป็นพระเศียรกลับรบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ รบกวนพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆมาใครมีแบงค์ใครมีเหรียญแบบนี้เอามาขายผมได้เลยใครมีเหรียญแบบนี้เอามาแลกเงินสดไปได้เลยครับมาครับใครที่รู้แล้วครับพิมพ์คำว่ากลับแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับมาเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้จะไปเร็วหน่อยนะวันนี้จะไปเร็วนิดนึงนะครับสวัสดีทุกท่านครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับมานี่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 เมื่อวานซื้อพี่วินมาสองเหรียญ <coughs> นี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ธินกรขอบพระคุณพี่มิตรครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันฟังให้ดีฟังให้ดีครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้อยู่ในกระเป๋ารบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมา รบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับใครมีพิมพ์คำว่ามีมามีพิมพ์คำว่ามี มาครับมาครับเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับแต่บางเหรียญมันจะขายได้ราคาโคตรแพงเลยฟังให้ดีครับบางเหรียญจะขายได้ในราคาโคตรของโคตรแพงเลยใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้พิมพ์คำว่ามีมาครับพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับมาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะจ๊ะมาครับมาครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้พิมพ์คำว่ามีมา มาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านครับ เฉลยดีกว่าเหรียญสองเหรียญนี้บอกก่อน พี่วินในซอยบ้านผมซึ่งอยู่ในซอยจรัญห้าสิบเจ็ดเนี่ยนำเหรียญบาทสองเหรียญนี้มาขายเขาบอกว่าได้ดูคลิปคุณแบงค์ไม่รู้ว่าคุณแบงค์จะรับซื้อจริงเหมือนในคลิปหรือเปล่าเพราะพี่เขาได้พบเจอเหรียญแบบนี้และได้นำมาขายครับฟังให้ดีครับเหรียญบาทสองเหรียญนี้พี่เขาเดินทางมาแล้วรับเงิน หนึ่งพัน ครับแล้วรับเงิน หนึ่งพัน บาทเพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีนะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบครับหยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมที่ต้องเอามาย้ำให้กันทุกวันเพราะแบบนี้เพราะว่าอะไรมีคนนำมาขายทุกวันเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับนี่มีคนพิมพ์คำว่ามีมาเต็มเลยล้วงขึ้นมาเพื่อนๆพี่ๆจ๋าล้วงขึ้นมาครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบคนที่พิมพ์คำว่ามีหยิบขึ้นมาครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ทุกท่านดูนะครับถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบพระเศียรตรงฟังให้ดีนะครับแล้วเป็นเหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรตรงพระเศียรตรงดูไงจับแบบนี้ครับจับแบบนี้ จับแบบนี้แล้วก็หมุน เห็นไหมครับนี่หนึ่งเหรียญสวยๆอนละห้าร้อยนี่พี่ๆดูหนึ่งเหรียญ สภาพสวยๆเอามาขายผมได้เหรียญละห้าร้อยพี่จ๋ารับแต่พระเศียรตรงเท่านั้นขอบคุณพี่มิตรครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบแบบพระเศียรตรงใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้แล้วเป็นแบบพระเศียรตรงขอบคุณพี่ธินกรครับแล้วเป็นแบบนี้เป็นแบบพระเศียรตรงนำมาขายผมได้สภาพสวยๆแบบนี้ครับคู่นี้ แลกเงินได้ หนึ่งพัน บาทคู่นี้ครับฟังให้ดีครับแลกเงินได้ หนึ่งพัน บาทใครมีนะครับเหรียญหนึ่งบาทแล้วเป็นแบบนี้นำมาขายผมได้เลยนำมาขายผมได้เลยครับอ่ะให้ดูอีกหนึ่งรอบหยิบขึ้นมา แล้วหมุนทุกท่านดูนะครับนี่ฮะนี่คือพระเศียรตรงนี่หยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับนี่เห็นไหมครับถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ สองเหรียญฟังให้ดีครับสองเหรียญผมรับซื้อ หนึ่งพัน บาทเหรียญหนึ่งเหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับพี่จ๋า capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์คำว่าพระเศียรตรงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับใคร capture แล้วพิมพ์คำว่าพระเศียรตรงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับมาเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับวันนี้ผมมีธนบัตรสวยๆแบบหายากมาให้ดูเมื่อวานซื้อพี่ท่านหนึ่งมาสองใบครับเป็นธนบัตรที่สภาพสวยนะไม่ได้เจอธนบัตรสภาพนี้มานานมากแล้วไม่ได้เจอธนบัตรสภาพนี้มานานมากแล้วครับพี่จ๋าใครมีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้หยิบขึ้นมาดูแล้วดูให้เป็นแบบพระเศียรตรงรบกวนพิมพ์คำว่าพระเศียรตรงแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ มาจากมาจากวันนี้มีธนบัตรแบบที่พบเจอได้น้อยพบเจอได้บ่อยแต่พบเจอสภาพนี้ได้น้อยมากครับมานี่คือธนบัตรหนึ่งบาทครับ นี่คือธนบัตรหนึ่งบาทรัชกาลที่เจ็ดเพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีนะธนบัตรหนึ่งบาทรัชกาลที่เจ็ดธนบัตรหนึ่งบาทเนี่ยเรามีใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดแล้วนะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะรัฐบาลสยามปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลายเซ็นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับพญามารนรราชเสวีนะครับนี่อันนี้คือด้านหลังอันนี้คือด้านหลังนี่คือธนบัตรหนึ่งบาทแบบที่สามครับเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะฟังให้ดีนะครับหนึ่งบาทแบบนี้ถ้าเป็นสภาพใหม่ผมรับซื้อใบหนึ่งสามสี่พันแต่ต้องเป็นธนบัตรที่สภาพใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นธนบัตรที่สภาพเก่าใบหนึ่งเหลือหลักร้อยนะหนึ่งใบนะครับเหลือหลักร้อยนะครับนี่คือธนบัตรหนึ่งบาทรัชกาลที่เจ็ดแบบหายากฟังให้ดีนะครับแบบหายากสภาพนี้พบเจอได้น้อยมากๆสภาพนี้พบเจอได้น้อยมากๆถ้าเป็นแบงค์ห้าบาทสภาพนี้ใบหนึ่งห้าหมื่นนะถ้าเป็นแบงค์ห้าบาทนะครับแล้วสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะหนึ่งใบเนี่ยจ่ายเงินสดเลย ห้าหมื่น บาท หนึ่งใบครับจ่ายเงินสดเลย ห้าหมื่น บาท capture เก็บไว้ดูครับ capture เก็บไว้ดูครับนี่คือหนึ่งบาทรัชกาลที่เจ็ดครับนี่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะหยิบหนึ่งบาทใบนี้ให้ดู อ่ะมาใครมีธนบัตรแบบนี้มีแล้วอยากจะขาย add ไลน์มาได้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอมาครับนี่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 เดี๋ยวให้ดูธนบัตรใบนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บใบนี้ใส่ซองก่อนครับขออนุญาตเก็บใบนี้ใส่ซองก่อนเป็นธนบัตรที่หายากสภาพแบบนี้หายากมากๆครับใครมีนำมาแบ่งผมได้สวัสดีพี่สิริภพครับ เอฟ ซี จากนิวยอร์กครับ <coughs> ใครมีธนบัตรหนึ่งบาทแบบนี้ นำมาแบ่งขายผมได้ครับผมยินดีรับซื้อนะใครมีแบบนี้เก็บรักษาให้ดีนะครับหนึ่งใบสามถึงสี่พันบาทหนึ่งใบนะครับยินดีรับซื้อสามถึงสี่พันบาทสำหรับธนบัตรหนึ่งบาทรัชกาลที่เจ็ดแบบนี้อันดับต่อไปครับนี่นี่ให้เพื่อนๆดูนี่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 คือหนึ่งบาทรัชกาลที่เจ็ดเหมือนกันครับแต่อันนี้เป็นแบบไถนาเพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีนะอันนี้เป็นแบบไถนาด้านหน้าเนี่ยจะมองดีๆเหมือนกับรูปแสงอาทิตย์ครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะแฉกแบบนี้จะเหมือนกับรูปแสงอาทิตย์ครับพอพลิกกลับมาที่ด้านหลังเนี่ยทุกท่านจะรู้เลยว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าธนบัตรรุ่นนี้ว่าธนบัตรไถนานี่คือธนบัตรหนึ่งบาทรัชกาลที่เจ็ดแบบที่สองไถนาแลกนาขวัญครับด้านหลังเป็นรูปนี่พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่ แบบนี้เป็นธนบัตรที่หายากสภาพแบบนี้ฟังให้ดีนะครับสภาพแบบนี้หายาก นี่เป็นธนบัตรหนึ่งบาทรัชกาลที่เจ็ดแบบสภาพใหม่ครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะสภาพแบบนี้ สามถึงสี่พัน บาทต่อหนึ่งใบนะครับใครมีธนบัตรหนึ่งบาทแล้วเป็นแบบนี้เป็นรุ่นเก่าแบบนี้นะครับแล้วเป็นสภาพที่ดีๆเนี่ย ผมรับซื้อนะใครมีเอามาแลกเงินสดได้เลยนะครับใครมีแบบนี้เอามาแลกเงินสดได้หนึ่งบาทแบบนี้เพื่อนๆพี่ๆจ๋าฟังให้ดีครับ สามถึงสี่พัน บาทครับ พี่ๆจ๋าใครที่รู้แล้วครับ ธนบัตรหนึ่งบาทแบบนี้มีราคา capture เก็บไว้ดูครับ ใคร capture แล้วกดไลค์ให้ผมหน่อย พี่จ๋าพี่ๆทั้งเกือบห้าร้อยท่าน กดไลค์ให้น้องคนละทีสองทีได้ไหมกดไลค์ให้น้องคนละทีสองทีได้ไหมเราจะได้หาของที่หายาก มาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับนี่คือธนบัตรหนึ่งบาทเพื่อนๆพี่ๆจ๋าฟังให้ดีนะน้อยคนที่จะมีแบบนี้ครับน้อยคนที่จะมีแบบนี้มาใครที่มีพระเครื่องนะครับผมยินดีรับเช่าพระเครื่องนะครับนี่นี่อันนี้เป็นพระกีบบัวครับอันนี้เป็นพระกีบบัวของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีใครมีพระแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่าผมยินดีรับเช่าพระเก่าพระใหม่พระกล่องเรารับหมดเลยพระเก่าพระใหม่พระกล่องเรารับหมดเลยอันนี้เป็นพระกีบบัวครับ อันนี้เป็นพระกีบบัวของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเพื่อนๆพี่ๆดูสภาพสิเพื่อนๆพี่ๆดูสภาพสิบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบบนี้ผมก็รับเช่าบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบบนี้ผมก็รับเช่าครับหลักพันถึงหลักหมื่นใครมีนะครับพระเครื่องนะครับนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้นะสามารถนำมาแลกเงินสดครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบพระคุณไลค์ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงครับนี่ดูนะใครมีพระหลวงปู่โตแบบนี้ผมรับเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่านะครับพระใหม่นะนี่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 ให้เพื่อนๆพี่ๆดูนี่ นี่คือพระคำหมากคำข้าวครับนี่คือพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงฟังให้ดีนะ พระแบบนี้ผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนหลายหลายล้านองค์ฟังให้ดีครับผลิตพิมพ์จำนวนขึ้นมาเป็นจำนวนหลายหลายล้านองค์แต่ตอนนี้ได้เริ่มมีการซื้อขายกันแล้วฟังให้ดีครับได้เริ่มมีการซื้อขายกันแล้วองค์หนึ่งหลักร้อยบ้าง หลักพันบ้างใครมีแบบนี้นำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้นะครับรับไม่จำกัดจำนวนบางบ้านมีทีห้าร้อยองค์บางบ้านมีที หนึ่งพัน องค์นะครับสำหรับพระเครื่องนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะรับเช่าทุกสภาพฟังให้ดีครับรับเช่าพระทุกสภาพใครมีแบบนี้นำมาแบ่งผมได้ใครมีแบบนี้นะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับนำมาแบ่งผมได้ครับมามามาอันดับต่อไปมีอะไรให้ดูครับนี่คือพระแปดสิบปีกรมตำรวจครับนี่เนื้อเงินเนื้อเงินสามกษัตริย์แบบนี้รับเช่าหมดเลยเนื้อเงินเนื้อเงินสามกษัตริย์เนื้อทองคำครับใครมีแบบนี้นำมาแบ่งให้ผมเช่าได้ใครมีแบบนี้นะครับฟังให้ดีนะกล่องจะเป็นแบบนี้กล่องจะเป็นแบบนี้ครับนำมาแบ่งให้ผมเช่าได้หนึ่งองค์เนี่ยขั้นต่ำสตาร์ทที่ ห้าพัน ถึงองค์ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ สตาร์ทที่องค์ละ ห้าพัน ถึงองค์ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทใครมีพระเครื่องแบบนี้นำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้ครับนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี่ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะตอนนี้นะครับไลน์ที่ทุกท่านส่งมาหาผมเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะมันเยอะมากจริงๆครับมาเรามาเข้าห้องเรียนกันดีกว่าครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเดี๋ยวขอเก็บพระก่อนสวัสดีพี่ๆทุกท่านมาใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์น้องหน่อยพี่จ๋าฟังให้ดีครับ นี่คือธนบัตรสิบบาทนี่ใครมีธนบัตรสิบบาทแบบนี้และมีตัวหนังสืออยู่ที่ด้านล่างแบบนี้พิมพ์คำว่ามีมาครับพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาสิบบาทแบบนี้อาจจะขายได้คู่ละหมื่นอาจจะขายได้คู่ละ หนึ่งหมื่น บาทครับใครมีแบงค์สิบบาทรุ่นนี้และมีตัวหนังสือพิมพ์ด้านล่างแบบนี้พิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเดี๋ยวขอเก็บพระก่อนนะฮะเดี๋ยวพัง มาจ้ามาจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนี่คือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบเอ็ดครับเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะใครมีตัวหนังสือตรงนี้ ตัวหนังสือตัวหนังสือพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาจ้ามีไหมมีคนมีไหมมีคนมีไหมใครมีแบงค์สิบบาทมีตัวหนังสือด้านล่างแบบนี้พิมพ์คำว่ามีมาครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่คือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบเอ็ดเพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีนะนี่มีคนพิมพ์คำว่ามีมาเต็มเลยนะครับฟังให้ดีนะครับใครที่มีธนบัตรสิบบาทและเป็นธนบัตรสิบบาทแบบนี้ดูให้ดีฟังให้ดีนะครับนี่คือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบเอ็ดนี่อันนี้มันจะมีพิมพ์อยู่ที่ด้านล่างเขาจะเขียนว่าแบบนี้ครับที่ระลึกการเปิดโรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยยี่สิบสี่มิถุนาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสองฟังให้ดีครับนี่อันนี้ผลิตขึ้นมาวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนปีสองห้าหนึ่งสองนี่คือด้านหน้าเพื่อนๆฟังให้ดีนะนี่คือด้านหน้าและนี่คือด้านหลังสองรุ่นนี้สองชนิดราคานี้มีชนิดราคาห้าบาทกับสิบบาทเพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีครับมีทั้งสองชนิดราคาคือชนิดราคาสิบบาทแบบนี้แล้วก็ห้าบาทแบบนี้คู่หนึ่งฟังให้ดีนะครับใครมีธนบัตรแบบนี้คู่หนึ่งเนี่ยสภาพสวยเนี่ยผมรับซื้อหมื่นหนึ่งนะผมรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะแต่มีราคาเฉพาะแบบที่มีตัวหนังสือเขียนแบบนี้นะครับที่ระลึกการเปิดโรงพิมพ์ธนบัตรยี่สิบสี่มิถุนาสองพันห้าร้อยสิบสองฟังให้ดีครับหลายๆท่านอาจจะสับสนหลายๆท่านอาจจะสับสนที่ทุกคนพิมพ์คำว่ามีมาเพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีนะครับพี่บุญยังบอกว่ามีอยู่แต่ไม่เอาฟังให้จบก่อนพี่บุญยังฟังให้จบก่อนครับนะดูนะนี่คือสิบบาทด้านหลังเป็นวัดเบญจมาบพิตรแบบนี้ไม่ใช่ธนบัตรรุ่นนี้ครับ เพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะหลายๆท่านที่พิมพ์คำว่ามีมาอาจจะมีธนบัตรสิบบาทที่เป็นรุ่นนี้เพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีนะครับอาจจะมีธนบัตรสิบบาทที่เป็นรุ่นนี้นี่คือธนบัตรสิบบาทแบบสิบสองด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าครับรุ่นนี้ ที่มีเขียนตัวหนังสือด้านล่างฟังให้ดีนะครับขอบพระคุณทุกไลค์นะครับไลค์ทุกรัวๆกราบงามๆเลยจ้ะดูนะที่มีเขียนตัวหนังสือด้านล่างแบบนี้สีแดงยังไม่แพงนะครับฟังให้ดีนะนี่อันนี้ถ้าเป็นแบบสิบสองก็จะเขียนว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังวันที่สิบสี่เมษายนพุทธศักราชสองพั พันห้าร้อยสามสิบแปด แบบนี้เป็นแบบธรรมดา ฟังให้ดีนะครับ แบบนี้เป็นแบบธรรมดาที่ด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้า แต่ถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นธนบัตรแบบนี้ครับ พิมพ์ตัวหนังสือสีดำเพื่อนๆพี่ๆดูดีๆนะ พิมพ์ตัวหนังสือสีดำท่านใดที่พิมพ์คำว่ามีมาครับ ท่านใดที่พิมพ์คำว่ามี ดูให้ดี ฟังให้ดีนะครับ ดูให้ดีนี่คือธนบัตรที่ระลึก การเปิดโรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ธนบัตรรุ่นนี้กับธนบัตรรุ่นนี้คนละรุ่นกันนะครับ ฟังให้ดีนะ ดูให้ดีนะครับ บางคนสับสน บางคนสับสน เอ้ย ฉันมีแบบตัวหนังสือมีเขียน แม่งต้องขายได้ แม่งไม่ซื้อ แม่งคือคนโกหก แน่ แน่ ต่างๆ นานา ดูให้ดีนะครับ นี่เราหยิบมาชี้แจงให้ทุกท่านได้ดูว่า เฮ้ย นี่ นี่ มันต่างกันแบบชัดเจน เพื่อนๆพี่ๆดู ต่างกันไหม ด้านบนพระเศียรเล็ก ด้านล่างเป็นพระเศียรแบบใหญ่ ธนบัตรสิบบาทแบบนี้นะครับ มีราคาฟังให้ดีนะหนึ่งใบ นี่เนี่ยคู่นี้ห้าบาทกับสิบบาท คู่ละหมื่น ใบละห้าพัน ใครมีแบบนี้นำมาขายผมได้ใบละห้าพัน แต่แบบนี้ราคายังไม่แพงนะ ถ้าเป็นแบบสิบบาทแบบด้านล่างนะครับ ราคายังไม่แพงนะ แต่ถ้าเป็นแบบด้านบนแบบนี้เอามาขายผมได้เลย เอามาขายผมได้เลยครับ รับซื้อที่มีราคาแพงๆคือ ต้องมีอะไรครับ มีที่เขียนว่าที่ระลึกการเปิดโรงพิมพ์ธนบัตร ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ นี่บางคนบอกว่ามีแต่เป็นตัวหนังสือสีแดง ถ้าเป็นตัวหนังสือสีแดงจะเป็นรุ่นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นตัวหนังสือสีแดง จะเป็นรุ่นแบบนี้นี่คือสิบบาทแบบที่สิบสอง แบบนี้เป็นใบปีกๆใบหนึ่งประมาณยี่สิบบาทเองนะครับ ราคาไม่แพง แต่ถ้าเป็นแบบนี้สังเกตให้ดี ถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้หนึ่งใบ ฟังปากน้องดีๆนะ ห้าพัน คู่นี้ หนึ่งหมื่น บาทครับ คู่นี้ หนึ่งหมื่น บาท ใครมีนะครับ แบงค์พวกนี้นะ สามารถนำมาขายผมได้ ผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนครับ พี่จ๋า capture ครับ เดี๋ยววางให้ capture ครับ capture ครับ capture ทีละใบครับ นี่คือสิบบาทที่ขายได้ใบละ ห้าพัน คู่ละหมื่นครับ capture ครับ capture ครับ ใคร capture แล้ว พิมพ์บอกน้องหน่อย พิมพ์ว่าอะไรดี ใคร capture แล้วพิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่าอะไรดี นี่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 พิมพ์ตัวเลขตามนี้ดีกว่า จะได้ไม่งง จะได้ไม่งง เพื่อนๆพี่ๆดูนะ นี่พศสองพันห้าร้อยสิบสอง ใครที่ capture แล้วครับ พิมพ์เลขสองห้าหนึ่งสองแล้วกดหัวใจรัวๆมา พิมพ์เลขสองห้าหนึ่งสองแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ นี่คือแบงค์สิบครับ นี่คือแบงค์สิบ คู่ละหมื่น คู่ละหนึ่งหมื่นบาทครับ capture ครับ ใคร capture แล้วพิมพ์สองห้าหนึ่งสองแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ สองห้าหนึ่งสองแล้วกดหัวใจรัวๆมามีทั้งราคาห้าบาทแล้วก็ราคาสิบบาทนะครับมีทั้งราคาห้าบาทแล้วก็ราคาสิบบาทสามารถนำมาขายได้ขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบพระคุณพี่มิตรครับมาครับมาครับเราจะได้ไม่งงและเราก็จะได้ไม่สับสนนะครับขอบพระคุณพี่สมหวังครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะธรรมดาแบบนี้ใบหนึ่งไม่เกินร้อยนี่แต่ถ้าเป็นแบบนี้ใบหนึ่งสี่ห้าพันท่านไปเจอวางขายตามแผงเฮ้ยมันมีตัวหนังสือแบบที่ไอ้แบงค์มันบอกเลยนี่หว่าตัวหนังสือสีดำแล้วมันมีปีนี้คือปีสองห้าหนึ่งสองเนี่ย ซื้อมาเลยซื้อมาเลยผมรับซื้อครับใครถ้ามีตามแบบที่ผมรับซื้อเนี่ยมาแล้วไม่ซื้อเอารองเท้ามาตบหน้าผมได้เลยเอารองเท้าเนี่ยจุ่มขี้หมาแถวแถวหน้าร้านมาตบหน้าได้เลยแต่ต้องเป็นแบบที่ผมบอกนะที่มาประกาศแหกปากเปล่าๆก็เพื่ออยากจะรับซื้อครับที่มาประกาศเปล่าๆก็เพื่อจะรับซื้อนี่คือแบงค์สิบบาทกับแบงค์ห้าบาทครับสองใบนี้ แลกเงิน หนึ่งหมื่น บาทคืนนี้เจอกันครับพี่สมหวังครับนี่คู่นี้ หนึ่งหมื่น บาทใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อไม่จำกัดจำนวนนะเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตรห้าบาทกับธนบัตรสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีนะครับของแบบนี้นำมาขายผมได้ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมเนี่ยมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยครับ กราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเพราะตอนนี้นะครับที่ทุกท่านส่งไลน์หาผมเนี่ยมันเยอะมากๆครับพี่จ๋าพี่ๆทั้งสี่ร้อยกว่าท่านครับช่วยกันกดไลค์ให้น้องอีกคนละสองทีได้ไหมกดไลค์รัวๆให้น้องคนละสองทีได้ไหมหากไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปครับเพื่อเป็นการเปิดนะเปิดการมองเห็นของ Facebook ช่วงนี้นะโดนปิดกั้นเยอะมากนะครับทำไปท้อไปนะก็ไม่มีปัญหาครับทำตามหน้าที่มาอธิบายให้พี่ๆน้องๆได้ฟังนะครับใครมีของเก่านึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งเกือบห้าร้อยท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไอ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า เก้าสองสองสอง ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ